ไม่เป็นไร
ฟังลุงพลร้องเพลงนะคะ
เป็นไร
สี่เก้ามันบอกเท่าไหร่เก้าเดี๋ยวแดมจะใส่เออซื้อรถ
เข้าใจ
ขอบคุณหลายๆด้วย
แล้วก็ได้ลายเซ็นด้วย
การให้
ดีจังเลยนะคะ
ฉันให้เธอ
ว่า
ลุงร้องจบเลย
ยูทูบไม่ช่วยกัน
มีใครบ้างหนอที่พอเห็นใจ ความรักสะสมในใจเสมอ ถึงคำครวญหากลับมาให้เจอ
เต้นเต้น
แต่พอเจอเธอต้องยิ้มสุขใจ
โอ้รายการเลยเต้นไปด้วย
หลายราคาหลายไซส์จ้ะ
เข้าใจ
จ้า
สบาย
ตามนี้เลยเนาะ
เท่านั้นก็พอ
ซื้อซื้อ
ครับ
เดี๋ยวไปถาม
แค่นี้ครับ
มันก็จะมีผิดอยู่บ้างเป็นบางคำเพราะว่าไม่ได้ร้อง
ตอนเย็นจะไปงานมุกบ่จ๊ะว่าไงคะว่าจะไปอะไร
เมื่อใด
เอาป้าแตนว่าไง ไปไปเดินสกลนครหรือว่า
วันนี้ไปจะไปงานกาชาดสกลนครครับ
อ๋อค่ะเข้าใจค่ะสกลนครนะคะ
เห็นเขาบอกว่ามีงานกาชาด
จ้ามีแล้วค่ะ
มีแต่เมื่อวานครับ
เปิดเมื่อวานนี้ค่ะ ใช่ไหมจ๊ะ
เปิดแล้วค่ะ เปิดแล้ว
ไปเดินสกลนครเนาะค่ะเนาะจ้า
เดินบอกครับลุง
แล้วของมุก
ไม่ได้เดินเพื่อจะไปเที่ยวมุกปิดวันนี้ป้าแตนว่า
สิบสามวันนี้วันสุดท้าย
จ้าวันนี้วันสุดท้ายนึกว่าลุงจะไปปิด
ตอนเย็นพวกผมพวกผมจัดไปงานด้วยนะ
จ้าเอ๋
ไปสกไปสกลนคร ไปสกลนครดีกว่า
มันมีข่าวเลย
จ้า
พวกผมจัดจัดอีแข่งขันอีสปอร์ต